ชีวิตของ คนเราทุกวันนี้ เราเกิดมาเรา ตื่นขึ้นมาวันใหม่นี่ก็ เหมือนกับว่าเป็นนักสู้นะ แต่จริงไม่แค่ทุกวันนี้หรอกก็ ทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละนะ พวกเราก็ต่างเกิดมาก็ต้องสู้ทั้งนั้นนะ สู้ชีวิต สู้ กับ สิ่งที่มัน ทำให้ใจเรามัน ตกต่ำนะ มีอยู่คำหนึ่งเขาว่า ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะเขาว่า ก็หมายความว่าถ้าเราไม่ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จไปได้นะ นั่นไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรม ก็ล้วนแล้วแต่จำเป็นต้องสู้เหมือนกัน ทีนี้การต่อสู้นี่ มันก็มีสู้ กับข้าศึกอะเนาะ กับอริราชศัตรูนะว่า ก็จะมี ข้าศึกที่เป็นภายนอกกับข้าศึกที่เป็นภายในนี่แหละ อันนั้นการชนะข้าศึกที่เป็นภายนอกนี่ พระพุทธเจ้าว่าไม่ สรรเสริญเท่ากับการชนะตนเองเพียงคนเดียวนะ ชนะคนอื่นแม้ว่าเป็น ล้านคน ก็ไม่ ประเสริฐไม่ดีเท่ากับ การที่เราชนะใจตัวเองนะ นั่นเนี่ยในเบื้องต้นเรามีความ เชื่อมั่นนะ มีความเชื่อมั่นมี มีโล่มีอาวุธว่างั้นเถอะ มีพื้นฐานที่ดีมีศรัทธามีศีล มีสติมีสมาธิมีปัญญานั่นแหละ อันนี้เป็นเปรียบเหมือนกับอาวุธของเรา เป็นโล่เป็นบังเกอร์ เป็นอาวุธคอยป้องกัน อย่างทหารที่เขาป้องกันประเทศ ป้องกันข้าศึกศัตรูเขาก็จำเป็นที่จะต้องมี มีสิ่งเหล่านี้นะ มีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ไม่ไม่แตกต่างกันกับ ชีวิตพระเราสักเท่าไหร่ ที่จริงการรบกับตัวเองนี่มันยิ่งหนักนะ รบหนักเลยแหละ ในเบื้องต้นให้เรามีความ ซื่อสัตย์มีความจริงใจมีความตั้งมั่นศรัทธากับตัวเองนะ ที่เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นการทำหน้าที่การทำกิจวัตรของเรานี่แหละ นั้นเราทำอะไรอยู่เราก็ทำ มันเป็นบุญเป็นกุศลของเรา อย่างเราทำวัดสวดมนต์กันอย่างนี้ วันหนึ่งเราทำกันไม่เกินสองชั่วโมงนะชั่วโมงกว่าๆทำวัดเช้าทำวัดเย็นออกบิณฑบาต นะหาเลี้ยงชีพโดยปีแข้งเรานี่แหละ เป็น หน้าที่เป็นกิจวัตรของเรา นั่นก็พยายามทำกันอย่าได้ขาด มาอย่างนักเรียนนี่แหละมีหน้าที่ต้องไปโรงเรียน ไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่อยู่แล้วก็ไม่ไปโรงเรียนอย่างนี้ ก็ไม่ใช่ อาจารย์ไม่อยู่ไม่มาทำวัดสวดมนต์ไม่บิณฑบาตอะไร คือมันเป็นหน้าที่ของเรา เป็นความสวยงามมันเป็น คุณงามความดีของเรานะ ที่เราทำได้นะ เราอย่ารอให้ใครต้องมา คอยบังคับคอย จี้อะไรเรา รับผิดชอบตัวเองให้มันได้ เขาเรียกว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่นะ นะมีความรับผิดชอบตัวเองได้ ถ้าเราทำมันก็เป็น บุญของเรา นะ เป็นความงดงามเป็นความดีของเรา ทำกิจวัตรทำหน้าที่นะมีข้อวัดมีข้อปฏิบัติเนี่ย มันก็ก็เหมือนกับเราได้ซ้อมไว้ตลอด อย่างนักมวยเขาจะขึ้นชกเขาก็ต้องซ้อมตลอด ต้องวิ่งต้องชกลมต้องซ้อมต้องปั้มต้อง ตับตีอะไรต่างๆเรียนรู้เทคนิคอะไรต่างๆอันนี้ไม่เหมือนกัน อย่างเรา มาสู้กับตัวเองนี่มัน ใหม่ๆต้นๆมันก็จะฝึกฟื้นแหละนะ ไม่มีใครอยากตื่นดึกลุกเช้าขึ้นมาหรอก นะตีสามตีสี่ลุกขึ้นมา นั่งหลับๆตื่นๆเนี่ย มันก็เป็นภาพที่น่ารักนะ อย่างน้อยเราก็ได้สู้แม้ว่าจะตายในสนามรบ มันก็เป็นเกียรติของทหาร นะเป็นเกียรติของนักรบนะ ดีกว่าเรายอมแพ้ นะ ยอมแพ้ ตายในสนามรบดีกว่าเป็นทาสเขาว่า เป็น คำปลุกใจของทหารเขา ตายในสนามรบดีกว่าเป็นทาส ที่จริงคนปฏิบัติเราเนี่ยก็คล้ายๆกันนี่แหละ เรายอมรบตาย ดีกว่าเราเป็นทาส เป็นทาสอะไรเป็นทาสของกิเลส ที่มันคอย ดึงจมูกเรา จูงจมูกเราไป มาหลายกับหลายกันอย่างนี้ ที่จริงเราก็อยู่ด้วยความเป็นทาสอย่างนี้แหละมาหลายภพหลายชาตินะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าที่เราจะปลดแอกปลดทาสนี้ไปได้ เพราะว่ามันมีเสนาเยอะ มีกองกำลังเยอะกองทัพมารนี่นะ ถ้าเราไม่มีความเด็ดเดี่ยวมีความ เข้มแข็งจริงๆก็ผ่านมันไปได้ยาก แต่ก็ขอให้เราได้เริ่มเดินทางอะไร อย่างน้อยเราก็ได้ทำหน้าที่ของเรา ตื่นดึกลุกเช้ามาทำกิจวัตรทำ หน้าที่ของเรา ให้มันเป็นความปลาบปลื้มความปีติความปราโมทย์ ที่มันเกิดในใจเรา งั้นเราก็ อดทนฝึกฝนตัวเองเอานะ อะไรที่มันจะเป็นสิ่งที่มันดีงาม ให้มันออกปลดล็อก ปลดแอกครับว่า ปลดแอกจาก มาร จาก กองทัพมารทั้งหลาย มารน้อยใหญ่นะ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านอุทานกับ ตัวเอง ในครั้งที่บรรลุธรรมใหม่ๆนี่เนี่ยนายช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว ตัวอวิชชาตัณหาอุปทาน ท่านได้หัก นะได้รื้อถอน กิเลสต่างๆเป็นตัวอวิชชาเป็นยอดเรือนนะว่า ตัวโครงเรือนก็กิเลสส่วนที่เหลือ ท่านก็ บุกป่าฝ่าฟันฝ่าดงมา เป็นคนแรก ที่ออกจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ พอเราก็เดินตามรอยท่านนี่แหละ อะไรที่มันเป็นคุณงามความดีต่างๆ ประกอบ ท่านก็วางหลักเอาไว้ว่าหนึ่งก็ให้ละชั่ว ละความชั่วความไม่ดีต่างๆในทาง กายทางวาจาทางใจ นั้นการละชั่วเนี่ยมันจึงสำคัญกว่าการทำความดี ทำละความชั่วมันทำได้ ยากกว่า การทำความดี เพราะทำเป็นเครื่องป้องกันไปก่อน ถ้าเราละความชั่วความไม่ดีออกไปได้กาย ทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ที่มันเกิดขึ้นได้ มันก็เป็นการป้องกันไว้ชั้นแรกละ พอเราไม่ทำความชั่วขึ้นมาได้ความดีก็ค่อยๆ ทำขึ้นมาทีนี้ ไม่รีบไม่เร่งไม่รีบ ในการทำดี แต่ว่าเร่งรีบในการละความชั่ว นี่สำคัญกว่า สำคัญกว่าการทำความดี พอเราละความชั่วได้ ทำความดีขึ้นมาต่อไปก็เข้าสู่ กระบวนการสุดท้ายก็คือการขัดเกลาใจของเราให้มันบริสุทธิ์ ผ่องใสงดงาม เอาว่าใจเรานี่มัน จมกลุกมืดดำ จมลงอยู่กับกิเลสอะไรมาหลายภพหลายชาติ มันไม่ได้ผ่องใสมาตั้งแต่ ต้น มีความเศร้าหมอง เศร้าหมองก็ไม่ใช่ความเที่ยงแท้นะ เศร้าหมองด้วยอะไรแล้วก็เศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมาท่านว่า มันไม่ใช่ว่าเราเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา มันเศร้าหมองเพราะว่าอุปกิเลส อุปะคือการเข้าไป กิเลสที่เราเข้าไปถือเอาว่าง่ายๆมีอยู่ตั้งสิบหกอย่างนะ ว่าโดยพิสดาร ถ้าว่าโดยย่อก็มีอยู่สามอย่างเป็น อกุศลมูลท่านว่า ก็คือความโลภความโกรธความหลง อันนี้เป็นอกุศลมูลแม่บทใหญ่ ที่เราต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ละ ประหารหรือว่าละ กิเลสเหล่านี้เสีย ถ้าเราจะเรียนรู้นี่มันมีเยอะจริงๆ กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด ไม่เกินนี่เลยนะ มันเยอะเสนามารกิเลสนี่มันเยอะ แต่ว่าเราจะเรียนรู้ปลดเปลื้อง มันยังไงเป็นความงดงามขึ้นมา นั่นก็ อยู่ที่เราตั้งใจฝึกฝนเรานี่แหละ เราได้ตื่นดึกลุกเช้ามามันเป็น ชีวิตที่ดีของเราละ ตื่นเช้ามันก็ได้งานมากตื่นสายก็ได้งานน้อย มันได้เตรียมตัวมันได้ตั้งต้นที่ดี ตื่นดึกลุกเช้าขยันหมั่นเพียรอดทนเข้มแข็ง ทำจิตใจให้มันปลอดโปร่งโล่งเบาให้มันบริสุทธิ์ ตื่นขึ้นมาก็มาสวดมนต์มาทำสมาธิก่อนนะ มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี เราไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้าง ทั้งเรื่อง ที่ดีแล้วก็ไม่ดีที่มันจะเกิดขึ้น ที่เราต้องเข้าไปผ่านผ่านพบมา ดังนั้นเราก็ตั้งใจเอาใหม่ ใจเรานี่มันก็เหมือนยักษ์นะ เหมือนยักษ์สียักษ์สาเนี่ยเขาว่า ใจนี่เหมือนยักษ์ ยักษ์นี่ ต้องหาอะไรให้มันทำ เหมือนกับมารเหมือนกับยักษ์ ถ้ามันไม่มีอะไรทำมันก็จะ กลับมาแว้งกัดเจ้าของ นะ กลับมาทำร้ายเจ้าของ เหมือนอย่างมี นิทานที่เขาเล่ามาแหละนะ มีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยไปเรียนรู้สรรพวิชากับฤาษี ไปเรียนรู้ จนมาจบครบหลักสูตรมา มีความรู้มีความสามารถ ก็จะลาฤาษีกลับบ้านกลับเมือง ไปปกครองบ้านเมืองตัวเอง ก่อนกลับฤาษีก็มอบพระอบให้ หนึ่งพระอบ ก็บอกว่า อย่าเพิ่งเปิด ระหว่างทาง ไปถึงบ้านเมืองก่อนค่อยเปิด แต่ว่าด้วยความอยากรู้อยากเห็นของ เด็กหนุ่ม คนนี้นะ ไปถึงระหว่างทางก็เปิดพระอบออก พอเปิดออกแล้วก็ปรากฏว่าก็มียักษ์ตนหนึ่ง ออกมา ยักษ์ตนนี้ก็ มาพูดกับเจ้านายว่า ตัวเองนี่มีฤทธิ์มากมีอำนาจมาก ขอให้ มอบหมายงานให้สั่งงานให้ ตัวเองไปทำ แล้วก็ยังพูดปิดท้ายขู่ไปด้วยว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็จะทำร้าย เจ้าของนี้ เด็กหนุ่มก็ ให้ ไปสร้างเมือง ยักษ์นี้ก็ ผ่านไปแป๊บเดียว ไม่นาน ก็กลับมาว่าเสร็จแล้ว ก็ให้มอบหมายงานให้อีก เพราะตนเองนี่มีกำลังมากมีพลังมาก ไปก็ให้ไปขุดคลองน้ำ ให้ไป ทำกำแพงล้อมเมือง ไปแป๊บเดียวก็มาอีกละ ไปก็ไปให้ไปปลูกข้าว ปลูกข้าวทำกสิกรรมเลี้ยง คนในเมือง ให้ไปปลูกสวนดอกไม้ทำสะพานทำทางอะไรต่างๆสร้างบ้านแปลนเมืองให้มันน่าอยู่ร่มเย็น ก็หายไปสักพักหนึ่ง ก็กลับมาอีกละ ก็ขอให้มอบหมายงานให้ เจ้าของนี่ก็ ชักคิดมุกไม่ออกละ ว่าจะทำยังไงดี ก็เลยกลับไปหาฤาษี พอกลับไปหาฤาษี ฤาษีก็ ถอนขนจักรแลมาหนึ่งเส้น แล้วก็ให้ยักษ์นี้ บอกว่าให้ ลูบขนจักรแลเนี่ยให้มันตรง อย่าให้มันงอ ยักษ์นั้นก็นั่ง ลูบจักขนจักรแลตัวเอง ขนจักรแลฤาษีนั่นแหละที่มอบให้ มันก็ไม่ตรงสักทีนะ ก็เลยมีเครื่องอยู่แล้ว นั่งลูบขนจักรแลฤาษีอยู่นั่น อันนี้คือ สิ่งที่ เกิดขึ้นนะนะ ก็เป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่งนะ ว่า มอบหมายงานที่มัน ทำไม่เสร็จให้ยักษ์ทำ ยักษ์เนี่ยท่านก็เปรียบเทียบเอาไว้นะ เปรียบเทียบเอาไว้เหมือนกับ ใจของเรา ใจของเราถ้ามันมีงานทำอยู่ตลอดนี่มันมันไม่ว่าง พอมันไม่ว่างมันก็ไม่คิดลบกบ ทำร้ายตัวเอง สังเกตดูถ้าใจเรามัน ไม่มีอะไรทำจะวุ่นวายฟุ้งซ่านงุนง่านหงุดหงิดต่างๆขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นตัวมานพเนี่ยก็เหมือนกับพวกเรานี่แหละ บางทีเราก็มอบหมายให้มันทำโน่นนี่นั่นต่างๆพอทำหมดแล้วมันไม่มีอะไรทำมันก็กัด กลับมากัดของเรา นั้นฤาษีนี่ก็เปรียบเหมือนกับผู้รู้ เปรียบเหมือนกับพระเจ้า ที่ท่านให้อุบาย ให้ขนจักรแลมาให้ยักษ์ลูบ ขนจักรแลก็เปรียบเสมือนกับตัวสติปัฏฐานนั่นแหละ สติปัฏฐานเนี่ยมัน มีอยู่ในตัวเรา การที่ให้ยักษ์ลูบขนจักรแลให้มันตรงก็ มันก็เหมือนกับว่าให้มันมีงานทำ พอมันมี สติอยู่กับฐาน จิตมันก็ไม่ว่าง มันก็มีอะไรทำตลอด พอไม่ว่างมันก็ไม่เหงาไม่เหงามันก็ไม่มากัดตัวเอง ไม่มาทำร้ายตัวเอง ที่คนเรามีเวลาทุกข์มีเวลาเศร้ามีเวลาเหงาก็เพราะปล่อยให้ใจมันว่าง ปล่อยให้ยักษ์นั้นมันได้ ทำงานนะนะ ให้ยักษ์มันได้ทำงาน มันก็ มันก็ไม่ว่าง งั้นใจเราเนี่ยก็เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยให้มันไม่รู้จักควบคุมมัน ปล่อยให้มันหลงไหลไปนี่มันก็ไปสู่อารมณ์เดิมมาแล้วไปสู่ข้าศึก เป็นทาสของกิเลสอยู่อย่างนั้น ทาสของความอยากความยึด หลงไปในอะไรบ้างนะในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าใคร่น่าพอใจ เมื่อวานเราสวดกันพระสูตร ที่เกี่ยวกับว่า เป็นคุณเป็นโทษ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ท่านก็ เห็นว่ามันเป็น คุณ อันนี้เป็นคุณของมัน คุณของมันก็ให้เราได้ เสพอารมณ์ชั่วขณะหนึ่ง คุณของรูปของเสียงของกลิ่นของรส ของสัมผัสธรรมารมณ์ต่างๆโทษของมันคืออะไรโทษของมันก็คือความไม่เที่ยงมันแบบ ในพระสูตรท่านสรุปไว้ โทษของมันคือความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลง มันเหมือนกับว่ามัน เหมือนกับเรา กลืนน้ำลายตัวเองเพื่อให้มันหาย กระหายน้ำนะ มันหลอกเราแค่นิดเดียวแค่นั้นเอง น้ำลายนี่มีนิดหน่อย มันหลอกให้เรากลืนลงไป ให้มันเพื่อดับกระหายคลายหิว คลายกระหายน้ำมันก็ หายแค่แป๊บเดียว นั้น กามคุณต่างๆก็ตาม มันก็เป็นเหมือนกับ นั่นแหละ มันมีคุณน้อยมีโทษมาก โทษมันความไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าท่านชี้ให้เราเห็น เห็นคุณ เห็นโทษ แล้วก็นิสรณะ ทางออก ท่านจะ มีสิ่งอย่างนี้ประกอบกันตลอด ให้เห็นคุณก่อนเห็นคุณแล้วก็เห็นโทษ เห็นโทษแล้วก็ บอกทางออกเอาไว้ให้ เป็นนิสรณะ เป็นนิสรณาลัยเป็นผู้ ที่ ออก จากความอาลัยออกจากภพจากชาติ ออกจากที่อยู่ไม่มีที่อยู่อย่างนี้ ดังนั้นเราก็ฝึกฝนกันเอา ตั้งใจมีความอดทนเข้มแข็งอะไร เวลาพูดเวลาตั้งใจนี่มันง่ายง่ายนะ พูดง่ายแต่ว่าทำยากนะ ว่าเราตั้งใจอย่างนี้แหละ ตั้งใจว่าจะทำความดีอย่างนี้ เหมือนอย่างเข้าพรรษาที่ผ่านมาบางคนก็ตั้งใจจะ สวดมนต์ทุกวัน จะออกกำลังกายทุกวันจะลดน้ำหนักจะเลิกบุหรี่ จะเลิกกาแฟอะไรอย่างเนี้ย เราตั้งใจเราตั้งใจดี แต่พอเวลาที่มันต้อง ประจันหน้าเผชิญหน้ากับความอยาก อันนั้นแหละมันจะหนัก มันจะหนัก นะบางทีมันก็ลงไปกิเลสมันฉลาดนะ ฉลาดหลักแหลม มันดึงคอเราไปเลยแหละมันขยับลุกคืบเอาทีละนิ้วทีละนิ้ว ถ้าพูดถึงเรื่องของการลุกลาน ที่ดินก็ มัน ค่อยๆขยับกระดึบกระดึบมาทีละตารางนิ้วทีละนิ้วทีละนิ้ว จากนิ้วก็กลายเป็นเยอะขึ้นเป็นฟุต จากฟุตก็กลายเป็นตารางเมตร จากตารางเมตรก็กลายเป็น ตารางกิโลเมตรทีนี้มันค่อยๆลุกคืบเข้ามา ศัตรูนี่มันมีความ หลักแหลม ถ้าเราไม่ เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่จริงจังจริงใจกับมันเนี่ยปล่อยให้มันลุกคืบเข้ามาเนี่ย วันหนึ่งมันก็ มายึดเอาเอกราชเรา วันหนึ่งมันก็มายึดเอาพื้นที่ของใจของเราไปหมด ความอิสระไม่มี นั่นความเด็ดขาดความมั่นคงนั่นแหละ โดยศีลโดยสมาธิโดยปัญญาของเรา ศีลเป็นพื้นฐานสมาธิเป็นเครื่อง ฝน เป็นเหมือนกับฝัก ฝนดาบให้มันคม ปัญญาเป็นตัวตัด ตัดประหารละกิเลส นะเครื่องปลูกพันธนาการเหล่านั้น นี่เราก็ ตั้งจิตตั้งใจเอาแหละตั้งใจนะดีแล้ว แต่เราพลาดไปเราก็เริ่มต้นใหม่ นะเริ่มต้นใหม่ อย่าไปเจ็บช้ำน้ำใจกับความผิดพลาดที่เราเพ้อพลั้งไป ที่จริงเราก็พลาดมาทุกภพทุกชาตินั่นแหละ พลาดอีกสักชาติก็เริ่มต้นใหม่แค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ ทุกอย่างมันสามารถที่จะแก้ไขได้ ก็ให้เรามีความจริงจังจริงใจกับตัวเอง ตั้งจิตไปให้ดี ในการที่เราจะละความชั่ว ทำความดีทำจิตใจให้มันผ่องใสบริสุทธิ์ขึ้นมา ก็ขอให้เรานั้นตั้งใจนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน